阿选诺努会亚索了吗？
我很是嘞，俺我嘛哈呢。
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับโรงเรียนคุณภาพอำเภอมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนกัน ที่นี่มีความคิดที่เด็ดมากนั่นคือ เรียนดีมีความสุข เห็นแล้วน่าสนใจใช่ไหมล่ะ ว้าวว้าว
หนึ่ง ด้านโครงสร้างพื้นฐานและสนับสนุนผู้เรียน มาดูโครงสร้างพื้นฐานของโรงเรียนเรากัน ที่นี่มีอาคารเรียนที่ทันสมัย ห้องสมุดเต็มไปด้วยหนังสือที่น่าอ่าน ห้องคอมพิวเตอร์ครบครัน โรงอาหาร แถมยังมีสนามกีฬาให้วิ่งเล่นออกกำลังกาย เห็นไหมล่ะ ทุกอย่างออกแบบมาให้น้องๆ นักเรียนได้เรียนอย่างมีความสุข สนุกสนานทุกวันเลย
อาคารเรียนแบบ หนึ่งศูนย์แปด ลอลิง ต่อเติมใต้ถุนอาคาร จำนวน สองหลัง อาคารโรงฝึกงาน หนึ่งศูนย์สองทับสองเจ็ด จำนวน สองหลัง โรงเรียนปางมะผ้าพิทยาสรรพ์ ให้บริการนักเรียนในเขตพื้นที่ตำบลปางมะผ้า ตำบลถ้ำลอด ตำบลสบป่อง ตำบลนาปูป้อม
สอง ด้านผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา
ทีนี้มาดูทีมผู้บริหารและคณะครูกันบ้างนะคะจำนวนบุคลากรทั้งหมดมี ยี่สิบแปด ท่าน ผู้บริหาร สอง ท่านและคณะครู ยี่สิบหก ท่านค่ะ
ผู้บริหารของเราใจดีมาก มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ส่วนคณะครูก็น่ารักสุดๆ ตั้งใจสอนมาก แถมยังชอบคิดกิจกรรมสนุกๆ ให้นักเรียนได้เรียนรู้แบบไม่น่าเบื่อด้วย นี่แหละทีมที่ทำให้การเรียนสนุกและมีคุณภาพไปพร้อมๆกัน
สาม ด้านการบริหารจัดการ การจัดการที่นี่เจ๋งมาก เน้นการมีส่วนร่วมของทุกคน ไม่ว่าจะเป็นครู นักเรียน และผู้ปกครอง รวมถึงชุมชนอีกด้วย ทุกคนช่วยกันคิด ช่วยกันทำ ให้โรงเรียนของเราน่าอยู่ขึ้นทุกวัน แถมยังรับฟังความคิดเห็นของนักเรียนด้วยนะ ทำให้น้องๆ รู้สึกเป็นเจ้าของโรงเรียนจริงๆ
สี่ ด้านการจัดการการเรียนรู้
หลักสูตรของโรงเรียนเรามีห้องวิทย์พลังสิบ ห้องวิทย์คณิต และห้องศิลป์ภาษาอังกฤษจีน
การเรียนการสอนที่สนุกสนาน เน้น Active Learning ได้ลงมือทำ ได้คิด ได้แสดงออก ไม่ใช่แค่นั่งฟังอย่างเดียว มีการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย แถมยังมีการเรียนรู้นอกห้องเรียนอีกด้วย
ห้า ด้านผู้เรียน มาดูนักเรียนกันบ้าง นักเรียนของเราจะมีตั้งแต่ชั้นม หนึ่ง ถึงม หก จำนวน สิบห้า ห้อง มีทั้งห้องเรียนวิทย์คณิต ศิลป์ภาษา ศิลป์คอมพิวเตอร์เทคโนโลยี ศิลป์ช่าง พิเศษ ปีนี้มีห้องวิทย์พลังสิบ ทั้งมต้นและมปลายด้วยนะ ที่นี่นักเรียนเก่งหลายด้านเลย ทั้งเรียนดี กีฬาเด่น ดนตรีเลิศ แถมยังมีจิตอาสาช่วยเหลือชุมชนด้วย ที่สำคัญคือน้องๆมีความสุขมากๆ เวลาได้เรียนไปพร้อมกับการทำกิจกรรมที่ชอบ นี่แหละผลลัพธ์ของการเรียนดี มีความสุขจริงๆ